Sorry ass D J.
You can get some. Oh no!
Sorry ass D J.
ตอนนี้ก็ครบหกอันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปเทใส่ ถังกัน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ เวลาหกโมงเช้า อันนี้คุณแม่นะครับ คุณแม่ตื่นมาก็นั่ง ซดกาแฟรอตอนเช้าเลย มานั่งรอดูผลงาน แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทกันก่อน
You can get some.
ก็โอเคนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันในคลิปหน้านะครับ คลิปต่อไปเราจะ ทำอะไรกันดี เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงนะครับ ขอบคุณนะครับ กาแฟสักถ้วยนะครับตอนเช้า ยังร้อน
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ